สวัสดีครับ นี่คือ insight News เผยประโยคเด็ดดีเจแมนลั่นกลางศาล ถ้าไม่ผิดใครจะรับผิดชอบ วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ดีเจแมน พัฒนพล เดินทางไปยังศาลอาญาถนนรัชดา เพื่อมาตามนัดสืบพยานโจทก์ในฐานะพยานคดีแชร์ลูกโซ่ forex ทรีดี ข้อหาโดยทุจริตหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงประชาชนของนายอภิรักษ์โกธิและพวกรวม ยี่สิบสี่ คน โดยช่วงบ่ายดีเจแมนเดินทางมาถึงห้องสืบพยานที่ เจ็ดศูนย์สี่ โดยสีหน้าผ่อนคลายมากกว่าเมื่อวาน และมีท่าทางที่สบายๆ ซึ่งเป็นการเบิกตัวในฐานะพยาน ก่อนกล่าวกับศาลพูดให้คำสืบพยานโจทก์ว่า ภรรยาของตนเคยโดนชักชวน ให้ร่วมลงทุนแต่ไม่ได้ร่วมลงทุนไป โดยทุกวันนี้ที่โดนดำเนินคดีก็เพราะเพจหนึ่งออกมาแฉ ซึ่งเป็นการเต้าข่าว สร้างความเข้าใจผิดให้ครอบครัวของตนเองต่อสังคม โดยดีเจแมนถามต่อหน้าศาลว่า ถ้าหากภายภาคหน้าศาลตัดสินให้ตนเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ใครจะรับผิดชอบ เวลาชีวิตที่เสียไปในตอนนี้ ใครที่ทำผิดก็ขอให้รับผิด คนที่ไม่เกี่ยวข้องจะได้ออกไปใช้ชีวิตสักที นอกจากนี้ในห้องสืบพยานเดียวกัน ยังมีคนบันเทิงอย่าง ปราบ ปราปต์ปฎล ที่เดินทางมาร่วมฟังศาลพิจารณาสืบพยานโจทก์หลังหนึ่งในผู้ต้องขัง กู๋กี๋ ภรรยาของตนโดนขังในข้อหาเกี่ยวข้องกับคดี forex ทรีดี เช่นกัน ซึ่งทั้งคู่นั่งพูดคุยและมีสีหน้าไม่เคร่งเครียด รวมถึงบางช่วงเวลายังมีรอยยิ้มระหว่างที่สืบพยานเช่นกัน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ